ซ้อมรองานแต่งเจ้
ผัวยังไม่มีแต่น้องฉันจัดงานแต่งแล้วหนึ่ง
พี่สาวสุดที่รัก
ไม่เน้นความเป็นจริงเน้นมโน
นะครับ
และทำใจ
ต่อไป ซ้อมรองานแต่งเจ้
งานแต่งเพื่อน
อืม
พี่เคยเทไปต้องร้องไห้เลย
ข้อนี้นะครับ มันเป็น
พาคุณร้องเป็นเกียรติแก่พี่สาวสุดที่รักสุดที่ love นะครับ
ข้างล่างนะครับ ก็อาจจะกระจายนะครับ
ซ้อมร้องมาทั้งชีวิตครับเพื่อร้องวันนี้วันเดียวแม่
ข้อข้างบน เป็น log ของผลบวกนะครับ
เจ้าสาวกับพ่อเจ้าสาวกำลังร้องไห้ครับ
ก็ข้างล่าง log ผลหาร ก็ได้เป็น log ของผลต่างก็คือเป็นลบนะครับ
ความเพราะ คือทุกอย่างเหมือน
ทีนี้อนุพันธ์ของ ฟังก์ชันเลขชี้กำลัง
เธอเป็นนิยาม
นะครับ ก็คือ
อาจเทียมเปรียบเท่าเธอช่างโชคดีที่เจอ
เทียบทั้งสองข้างนะครับ จับ diff มันทั้งสองข้าง แน่นอน diff นะครับ log y ฐาน
ได้ตกหลุมรักเธอ
a เราจะได้ หนึ่งส่วน y นะครับ
ได้มีเธอ
หนึ่งส่วนด้วย y คูณ ln a นะครับ
เคียงข้างกัน โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอเท่านั้น
อันนี้เขาก็มีสูตรมาเขียนมาด้วย นะซึ่ง y ก็มีค่าเท่ากับ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำ
a ก็แทนค่าลงไป เป็น e นะครับ
เพื่อเธอเพียงคนเดียว
เจ้าบ่าวต้องบอกเลย
เย็นชนิดจะเป็น